ทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิทุก ทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติฉามิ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 ทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตงสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตง ังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตตังสัมปติฉามิทุก ทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตัง ตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติฉามิทุก ทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามีทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิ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 ทุกขาทุกขังปฏิทิั ตังสัมปติชฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิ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 ตตังสัมปติชฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติตฉามิทุก ทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิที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 ตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิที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  ตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติฉามิทุก ทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิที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 ตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทตั ังสัมปติตฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติตฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติติฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติตฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติตฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติตฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติติฉามิทุก ทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติฉามิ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 ทุกขาทุกขังปฏิทิัง ตังสัมปติตฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติตฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติตฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติตฉามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติตฉามิทุกขาทุกขังปฏิทีตังสัมปติติฉามิทุก ทุกขาทุกขังปฏิทิตรังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทิตรังสัมปติชามิทุกขาทุกขังปฏิทิตังสัมปติชามิ